สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ พี่อีกเช่นเคยในสมการเชิงอนุพันธ์อันดับสูง อี พี สอง หลังจากที่ อี พี ที่แล้วเนี่ยนะฮะใน อี พี ที่หนึ่งเนี่ยก็ได้พูดภาพภาพรวมนะฮะในเรื่องของสมการ เชิงอนุพันธ์อันดับสูงทั้งหมดเนาะนะครับโดยเฉพาะที่เป็นสมการเชิงเส้นเนี่ยนะว่าภาพรวมเราทำอะไรใช่ไหม แล้วเราค่อยลงลึกไปอีกทีหนึ่งนะในแต่ละหัวข้อ ว่าวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยมันมีความซับซ้อน มากน้อยขนาดไหนนะ แต่ในวันนี้นะฮะก็ จะมาพูดถึงในหัวข้อที่สองในเรื่องของการลดรูปอันดับนะฮะ ของสมการเชิงอนุพันธ์ซึ่งจะจะเน้นไปที่สมการเชิงอนุพันธ์อันดับสองเนาะนะครับแล้วนะฮะวิธีการแก้ปัญหาของเขาเนี่ยในภาพรวมเนี่ยก็จะลดรูปโดยวิธีการแทนค่าตัวแปรอะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะ ไปเป็นสมการเชิงเส้นอันดับที่หนึ่งนะแล้วก็แก้ปัญหาแบบสมการเชิงเส้นอันดับที่หนึ่งแล้วก็แทนค่ากลับคืน ซึ่งจะกลายเป็นผลเฉลยของ สมการเชิงอนุพันธ์เชิงเส้นอันดับที่สองนะก็คือภาพรวมจะเป็นงี้นะฮะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพี่ก็จะเริ่มเลยแล้วกันนะครับ โอเคในเรื่องของการลดรูปอันดับใน section ที่สองเนี่ยนะฮะ reduction of order เนี่ยนะฮะก็สนใจที่สมการเชิงเส้นเอกพันธ์อันดับสอง นะครับก็ในฟอร์มนี้แหละนะในรูปแบบทั่วไปเนาะนะครับสมการ สองจุดหนึ่งหนึ่ง แทน n เป็นสอง นะฮะกรณีย่อยมันก็จะเหลือแค่นี้นะครับ โดยสมมุติให้ y หนึ่งเนี่ยเป็นผลเฉลยเฉพาะของสมการ จากโจทย์เลยจากตัวที่เราสนใจเนี่ยนะฮะที่นิยามบนช่วง interval i เนี่ยนะฮะ ซึ่งจะพิจารณาหาผลเฉลย y สองเนี่ยนะฮะซึ่ง เซตของผลเฉลยกับ ทั้ง y หนึ่ง y สองเนี่ยเป็นอิสระเชิงเส้น นะฮะบนช่วง i นะครับนั่นก็คืออะไรอัตราส่วน ต้องไม่เป็นค่าคงที่นะครับ ก็จะได้ว่า อัตราส่วนของมันอ่ะมันต้องเป็นฟังก์ชันของ x สักตัวหนึ่งนะครับหรือ y สองก็จะเขียนในรูปของ u คูณ y หนึ่งนะฮะเป็นฟังก์ชันของ x ทั้งคู่นะครับ ก็พิจารณาหาฟังก์ชัน u โดยการแทนค่า y สองเนี่ยแหละนะคือที่มันจะรูปมาได้เนี่ยครับลงในสมการเชิงอนุพันธ์ที่กำหนดไว้แล้วทำการแก้สมการเชิง เส้นอันดับที่หนึ่งในตัวแปรอะไร u นั่นเองนะครับ ก็เริ่มต้นเลยเนาะนะครับ กำหนดให้สมการเชิงอนุพันธ์นะฮะ y double prime ลบ ยี่สิบห้านะฮะเท่า ยี่สิบห้า y เท่ากับศูนย์เนาะนะฮะสมการ สองจุดหนึ่งสอง เนี่ยนะครับ และกำหนดให้ y หนึ่ง เท่ากับ e กำลัง ห้า x เป็นผลเฉลยหนึ่งของสมการ นะฮะบนช่วงลบ infinity ถึง infinity นะฮะ จงใช้วิธีการลดรูปอันดับในการหาผลเฉลยที่สอง หรือ y สองออกมานะครับ อ่าแน่นอน อันดับแรก สมมุติให้เลย y สองเท่ากับ u y หนึ่งนะครับ y หนึ่งคืออะไร e กำลัง ห้า x ก็มาแทนก็เป็น u e กำลัง ห้า x แล้วก็หาอนุพันธ์อันดับ ที่หนึ่งเทียบ x ทั้งกี่ข้างสองข้างซึ่ง ไอ้ฝั่ง ขวามือเนี่ยนะต้องดิฟเทียบ x แล้วดัน มันฟังก์ชันของ x ทั้งคู่ u ก็ฟังก์ชันของ x ไอ้ตัวเนี้ยก็ฟังก์ชันของ x ก็ต้องใช้เลย ดิฟผลคูณนะครับก็หน้าดิฟหลังดิฟ e กำลัง ห้า x ได้เลยได้ ห้า e กำลัง ห้า x เนาะก็เป็น ห้า u e กำลัง ห้า x บวกหลัง ดิฟ e กำลัง ห้า x ดิฟหน้าเลย ได้เลย u prime x ก็คือ u prime นี่แหละ นะครับเป็นอะไร y สอง prime ใช่ไหม แล้วแน่นอน ในสมการเนี่ยมันมีถึงอนุพันธ์อันดับที่สองก็ต้องอะไรหาอนุพันธ์อีกหนึ่งรอบนะครับก็จะได้แบบนี้เลย นะครับมันก็จะพลุงพลังนิดนึงอ่ะนะฮะ แล้วก็กลับไปแทนในอะไรในสมการ นะสุดท้ายแล้วนะครับ มันก็จะ เหลือแค่เนี้ยนะฮะ ก็แน่นอน เออ เดี๋ยวนะ ไอ้อะไรอะ ลบยี่สิบห้า y สอง อันนี้ก็จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเนี่ย y สองคืออะไร u e กำลัง ห้า x คูณลบยี่สิบห้าก็คืออะไรลบยี่สิบห้า u e กำลัง ห้า x นะดันไปเจ้าไก่ตัวเนี้ยมันทำไม มันเลยเป็นศูนย์สุดท้ายเหลืออะไรเหลือไอ้สองเทอมเนี้ยนะแล้วก็ เอา u double prime เอามาเขียนไว้ข้างหน้านะแล้วก็เอา u prime ไปเขียนไว้ข้างหลัง แค่นั้นเองเนาะจับเท่ากับศูนย์แค่นั้นแหละนะครับซึ่งแน่นอนว่า e กำลัง ห้า x ของเราไม่เป็นศูนย์แน่นอนว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เอามาหารตลอดทั้งสมการเนี่ยต้องไม่เป็นศูนย์ก็หารตลอดได้มันก็จะเหลือแค่นี้นะครับ แล้วคราวนี้ เราก็ลดรูปสมการเชิงอนุพันธ์อันดับสองตัวเนี้ยที่เป็นเชิงเส้นเนี่ยกลับไปเป็นสมการเชิงอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งแบบเชิงเส้นก็คือโดยการสมมุติตัวแปรใหม่ก็คือ w เท่ากับ u prime เนาะนะครับแล้วก็ diff เทียบ x ก็จะได้เป็นอะไร w prime เท่ากับ u double prime นะ แทนค่ากลับในสมการ ก็จะได้เป็นตัวนี้นะแล้วก็จะใช้วิธี แบบสมการเชิงเส้นก็คือ หาเทอมที่เป็น ด้านหน้าตัวแปรตาม w นะฮะ ซึ่งสมการเชิงเส้นตัวนี้จาก ตัวแปร u ไปเป็นอะไร w ก็คือสมการเชิงเส้นในตัวแปร w นั่นเองนะก็ต้องหา integrating integrating factor ตามตัวแปรตามตัวนั้นนะฮะ ก็คือ px เท่ากับ สิบ ก็ต้อง integrate px เทียบ x เนาะก็คือ สิบ x นั่นแหละนะครับแล้วก็ take exponential ไปก็จะเป็นอะไร integrating factor ของสมการเชิงเส้น สองจุดหนึ่งสองจุดสอง ที่เพิ่งจัดรูปมาได้เนาะนะครับก็ทำไม เอาไปคูณตลอดทั้งสมการก็จะได้แบบนี้นะซึ่ง การคูณ integrating factor เข้าไปเนี่ยมันสามารถ ยุบไปเป็นอนุพันธ์ของผลคูณนะแต่ไอเชิงเส้นจะง่ายหน่อยก็คือหลังจากที่คูณไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น diff ผลคูณระหว่าง integrating factor กับตัวแปรตามเทียบตัวแปรต้นตัวนั้นนะก็คือเทียบ x นั่นแหละนะก็จะได้แบบแบบนี้เลยนะครับแล้วแน่นอนว่าเราจะหาฟังก์ชัน w มาใช่ไหมแล้วเพื่อแทนค่ากลับ เป็น ตัวแปรจริงๆของมันคือตัวแปร y นั่นเองเนาะนะครับแล้ว เราต้องทำไมต้อง integrate ออกมาให้ได้ก่อนนะครับ โดยที่ว่าเราต้องทำเป็น differential form หรือรูปแบบเชิงอนุพันธ์เพื่อทำการ integrate เนาะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยไอ้ d by dx คนเนี้ยมันเป็นความหมายของอัตราการเปลี่ยนแปลงสำหรับ เชิงอนุพันธ์นะฮะมันแยกกันไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเชิงพีชคณิตเนี่ย ในรูปของ differential form เนี่ยมันแยกกันได้นะก็แยกไปเป็นแบบนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ integrate มาเนี่ย มันก็คือ ไอ้อะไรนะ integrate d ของอะไร e กำลัง สิบ x คูณ w นะฮะแล้ว integrate อะไร ศูนย์ dx นั่นเองเนาะ integrate ศูนย์ dx สุดท้ายมันคืออะไร constant c ก็คือตั้งเป็น c หนึ่งเนาะนะเพราะว่ามันยังแทนตัวแปรไม่ครบ ใช่ไหม แล้วก็อะไรไอ้ฝั่งเนี้ยนะฮะ integrate du ก็เอาตัวหลังมาตอบก็คือ e กำลัง สิบ x คูณ w นะเท่ากับอะไร กับ c หนึ่งแล้วก็เอา e กำลังลบ สิบ x คูณตลอดทั้งสองเอ่อคูณทั้งสองข้าง มันก็จะได้ตัว x ข้างบนนี่แหละนะครับ แล้ว แทนค่า w ด้วยเลย u prime กลับนะก็จะเป็น สมการเชิงอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งนะแล้วก็ต้อง integrate เทียบ x หนึ่งรอบเพื่อทำให้ u เหลือแค่อะไรเหลือแค่ u ใช่ไหม ก็คืออะไรอ่ะ integrate c หนึ่ง e กำลังลบ สิบ x dx ก็แน่นอนเปลี่ยน u เป็นลบ สิบ x diff ได้ส่วนอะไร ส่วนลบ สิบนะก็เอา ไปคูณด้านหน้ากับ c หนึ่งเนาะก็เป็นลบเศษหนึ่งส่วนสิบ c หนึ่ง นะ integrate e กำลัง u du ก็คืออะไร e กำลัง u ก็คือลบ สิบ x เนาะบวกกับค่าคงที่ c สอง นะครับแล้วคราวนี้ แทนค่า y สองด้วยเลย u e กำลัง ห้า x หรือแทน u เป็นอะไร y สอง e กำลังลบ ห้า x ก็จาก u เป็นอะไรเป็น y สองนะพอเราไม่ได้ต้องการ u เนาะต้องการอะไร y สอง ก็แทนค่ากลับคืนให้เขาด้วยสุดท้าย y สองคือตัวนี้แหละนะครับ แล้ว เราเลือก c หนึ่งเป็นลบสิบนะเพื่อทำให้เป็นอะไร e กำลังลบ ห้า x เนาะนะครับ แล้วก็หน้า c สองเป็นศูนย์นะฮะก็จะได้เป็น y สองเท่ากับ e กำลังลบ ห้า x ถามว่าทำไม เลือก c สองเป็นศูนย์เพราะว่าอะไร e กำลัง ห้า x เนี่ยมันซ้ำกับผลเฉลยตัวแรกไปละก็คือ e กำลัง ห้า x เนาะก็ไม่ต้องการให้มีเทอมนี้ผมมาก็ตัดเป็นศูนย์ไปเลย นะครับก็จะเหลือแค่เทอมข้างหน้า นะฮะแต่ทำให้สัมประสิทธิ์มันเป็นเลยมันเป็นหนึ่งเพื่อที่ว่าจะได้ง่ายต่อการเอาไปใช้นะฮะ แล้วแน่นอนว่า ไอ้ผลเฉลยสองตัวที่เราหาได้เนี่ยมันต้องเป็นอะไร linearly independent เนาะ นะครับ แล้ว ก่อนหน้านี้มันเป็นผลเฉลยมาแล้วด้วยนะสองข้อรวมกัน มันเลยอะไรเป็นเซตมูลฐานของผลเฉลยใช่ไหม แต่ด้วยความที่ว่าเป็นอิสระเชิงเส้นเนี่ยเราเช็คด้วย Wronskian แล้วเนาะนะฮะค่าของมันต้องไม่เป็นอะไร ไม่เป็นศูนย์หรือเดสองคูณสองของมันต้องไม่เป็นศูนย์ของผลเฉลยใช่ไหม ก็ทำให้ได้ว่า ทั้งสองฟังก์ชันเนี่ยเป็นอิสระเชิงเส้นซึ่งกันและกัน นะครับดังนั้นผลเฉลยที่สองของสมการก็คืออะไร y สองเท่ากับ e กำลังลบ ห้า x นะฮะลืมไปว่าเราไม่ได้หาผลเฉลยทั่วไปนะเราไม่ได้การันเออไม่ต้องใช้ความเป็นเซตมูลฐานของผลเฉลยการันตีก็ได้ นะครับเราแค่หาผลเฉลยที่สองแค่นั้นเอง ถ้าเช็คแล้วว่ามันเป็นอิสระเชิงเส้นกันจริงๆเนี่ยนะโดยใช้ Wronskian เนี่ย y สองก็ที่เราหามาเนี่ยก็ใช้ได้ก็จบแล้วนะครับ แต่ถ้า เหลือไอ e กำลัง ห้า x เนี่ยแน่นอนว่าหารกันเอ่อ Wronskian เป็นศูนย์นะฮะมันมันใช้ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะก็ต้องไปเปลี่ยนนะครับไปเปลี่ยนเลือกค่า c ตรงเนี้ยนะ แค่นั้นเองเนาะหรือเอาไปหารกันมันเป็นราคาของที่แต่เนี้ยหารกัน ค่าของที่เปลี่ยนไหมมันไม่มีทางเป็นค่าของที่โดยใช้ที่เอ่อตัวอย่างที่สองเอามาอธิบาย นะครับ โอเค คราวนี้หลังจากที่เราทำแบบนี้แล้วเนี่ยนะฮะ เราสามารถใช้สูตรลัดได้ด้วยนะในทฤษฎีบท สองจุดหนึ่งสี่ นะครับกำหนดให้สมการเชิงเส้นเอกพันธ์อันดับที่สองในรูปแบบมาตรฐานตัวนี้ก็คือ กำจัด สัมประสิทธิ์หน้า y double prime ให้เป็นหนึ่งก็คือเอา ไปหารตลอดทั้งสมการก็จะเป็น สองจุดหนึ่งสาม นี่แหละนะครับซึ่งเป็นรูปเดียวกัน นะแต่แบบนี้จะทำงานได้ง่ายกว่าเนาะ นะครับซึ่งหน้า อนุพันธ์อันดับหนึ่งกับตัวแปรตามเนี่ยเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วง i แล้วก็ y หนึ่งเป็นผลเฉลยหนึ่งบนช่วง i เหมือนกันเลย นะครับเราจะหาสูตรผลเฉลยที่สอง จากสูตรนี้ได้เลยนะก็คือ y สองเท่ากับ y หนึ่ง อินทิเกรต e กำลังลบ อินทิเกรต px dx ส่วนด้วย y หนึ่งกำลังสอง dx ได้นั่นเองเนาะนะครับซึ่งทั้งสองผลเฉลยเนี่ยมันเป็น linearly independent ซึ่งกันและกันหรือผลเฉลยที่เป็นอิสระเชิงเส้นบนช่วงเดียวกันนี่แหละนะครับ อันนี้ลองไปพิสูจน์ดูเอาเนาะนะฮะ ก็ทำคล้ายกับเมื่อกี้เลยนะฮะแต่ฟังก์ชัน y หนึ่งมันเป็นแบบทั่วไปนะฮะ เรามาดูตัวอย่างตัวนี้กันดีกว่าเนาะนะครับ โอเค ตัวอย่างที่สองเนาะนะครับกำหนดให้สมการเชิงอนุพันธ์ตัวเนี้ยนะฮะ x กำลังสอง y double prime ลบ เจ็ด xy prime บวก สิบหก y เท่ากับศูนย์สมการ สองจุดหนึ่งสี่ เนี่ยนะฮะ โดยกำหนดให้ y หนึ่งเท่ากับ x กำลังสี่เป็นผลเฉลยหนึ่งของสมการ จากโจทย์บนช่วงศูนย์ถึง infinity นะครับ จงหาผลเฉลยทั่วไปของสมการนะอันดับแรกแน่นอนว่าต้องให้ สัมประสิทธิ์หน้า y double prime เป็นอะไรเป็นหนึ่งก่อนโดยที่เอา x กำลังสองหารตลอด นะครับ ซึ่งฟังก์ชันเนี้ยนะ x กำลังสองของเราเนี่ย แน่นอนว่า ช่วงที่เราพิจารณาเนี่ยมันเป็นศูนย์ไม่เป็นศูนย์มันก็เลยเอา x สองเนี่ยไปหารตลอดได้นั่นเองก็จะ จัดอยู่ในรูปแบบนี้นะฮะก็คือเป็นรูปแบบมาตรฐานของมันได้ นะครับซึ่งฟอร์มนี้เราก็ใช้ได้นั่นเองนะครับ แล้วแน่นอนว่ามันเป็นแบบเชิงเส้นแล้วเนี่ย ในแบบมาตรฐานที่เราพิจารณาอยู่เนี่ยแน่นอนว่าหน้า y double prime เนี่ยก็คือ p ใหญ่ x ใช่ไหมก็เอามาใช้หา ผลเฉลยที่สองเนาะก็คือ px ของเราเนี่ยเท่ากับลบเจ็ดส่วน x ซึ่งเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงนี้ นะครับมากกว่าศูนย์ นะฮะ แล้วแน่นอนว่าอินทิเกรตของมันเนี่ย มันก็มีผลกับสูตรของ หนึ่งส่วน x dx ก็คือ ln absolute x แน่นอนว่าถอดออกมาต้องเป็นอะไรเป็นบวก ค่าสมบูรณ์ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรตรงเนี้ยนะก็เอาลบเจ็ดขึ้นไปคูณ เนาะแล้วก็ take exponential อะไรเงี้ยนะครับก็ไปแทนในสูตร ซึ่ง y หนึ่งเท่ากับสี่เนี่ยนะ เป็นผลเฉลยหนึ่งของสมการจากทฤษฎีบทแล้วเนี่ยนะ ก็จะแทนค่าเข้าไปได้หา y สองออกมานะครับก็คือ integrate px dx เอามาใส่ลบเนาะแล้วก็ เอาลบตัวเนี้ยตบขึ้นไปหาลบเจ็ดก็เป็นอะไร ln x กำลังเจ็ดใช่ไหมแล้วก็ฐาน exponential กับฐาน log ตัวเดียวกันเอาหลัง log มาตอบก็คืออะไร x กำลังเจ็ดใช่ไหม ส่วนด้วย x กำลังแปดแล้วก็เอา ฐานย้ายไปลบเนาะนะครับเพราะว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยมันยกกำลังมันมากกว่าใช่ไหมเราก็เลยใช้สมบัติเลขยกกำลังเนี่ยเอาไปลบกับตัวข้างล่างก็คือ เอาเจ็ดไปลบกับแปดสุดท้ายมันได้อะไรข้างล่างอ่ะเหลือ x ตัวเดียวก็คือ integrate หนึ่งส่วน x dx ก็แน่นอนสูตรของ integrate หนึ่งส่วน x dx ก็คืออะไร ln absolute x แต่บังเอิญบังเอิญว่า x ของเราเนี่ยมันเป็นบวกใช่ไหมก็ถอดออกมาได้เลยค่าสมบูรณ์อ่ะ หลัง log ไม่มีทางเป็นศูนย์และติดลบแน่นอน นะครับการันตีได้เพราะฉะนั้น y สอง ก็คืออะไร x กำลังสี่ ln x นั่นเองนะครับแล้วไอ้ตัวเนี้ยนะครับมัน การันตีมาให้เลยนะฮะว่ามันเป็น linearly independent กับผลเฉลยที่หนึ่ง นะครับซึ่งเซต มูลฐานของผลเฉลย มันสรุปได้ว่าผลเฉลยทั่วไปของสมการก็คือตัวนี้นั่นเอง นะครับก็คือสามารถเขียนอยู่ในรูป linear combination ของทั้งสองผลเฉลยโดยที่ มีค่าคงที่ประกบอยู่ก็ประกอบเป็นผลเฉลยตัวใหม่ หรือผลเฉลยทั่วไปของสมการนะฮะ ทุกๆ x อยู่ในช่วงเปิดศูนย์ถึง infinity ก็คือ x ที่เป็นบวกทั้งหมดเลยนะครับ อันเนี้ยเราก็แล้วแต่เราเนาะว่าเราสะดวกแบบไหนก็คือสะดวกแบบคำนวณที่เป็นลดรูปมาเรื่อยๆหรือจะใช้สูตรแบบเนี้ยก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับแต่ต้องจำไปให้ถูกนะครับถ้าจะใช้สูตรเนาะนะฮะต้องไปฝึกมาบ่อยๆนะครับให้เราเกิดความชำนาญมากขึ้นไอ้ตัวนี้ก็จริงๆไม่ได้เน้นเท่าไหร่หรอกแต่ไม่ก็มีออกบ้างแหละ นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแค่นี้จริงๆนะครับซึ่ง สั้นกว่าทุกคลิปที่ผ่านมาเลยเนี่ยนะที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ ลองทำดูนะครับซึ่งครั้งต่อไปเนี่ยก็จะลงลึกละนะฮะหา วาย เอช หา วาย พี อะไรเองละนะคราวนี้แต่เริ่มจากตัวที่ง่ายสุดก็คือ สัมประสิทธิ์ของอนุพันธ์เนี่ยนะฮะจะเป็น constant ก่อน นะครับเริ่มต้นที่เราจะศึกษาตรงนี้นะครับสำหรับสมการเชิงเส้นอันดับที่ n เนี่ย นะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเราจะเน้นไปที่อะไรอันดับสองอันดับสามซะส่วนใหญ่นะครับก็ จะไม่เอาเยอะกว่านี้เพราะว่ามันอะไรมัน มันกินเวลาทำข้อสอบนะครับเขาก็เลยไม่ค่อยให้ทำสักเท่าไหร่เนาะให้เรารู้ concept อะไรก็พอละ นะครับที่สำคัญคือ concept เราต้องเป๊ะหรือต้องแม่นพอนะครับ อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าอาจารย์ท่านไหนจะสอนอะแต่ step เราเป๊ะก็คือเขาก็ยอมรับได้หมดแหละ นะครับจากประสบการณ์ส่วนตัวนะที่ทำข้อสอบมานะครับก็ ฝากพวกเราไป ทำความเข้าใจในแต่ละเรื่องให้ดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ อี พี นี้ก็จบลงเท่านี้แหละนะก็ขอขอบคุณ น้องๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ